นี่คือเรื่องราวที่ทำให้หัวใจเต้นแรงและสะเทือนจิตใจ คุณครูอนุบาลวัย 36 ปี ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อ HIV หลังจากสามีสารภาพความผิดพลาดชั่วขณะ แต่รอให้ฟังต่อนะ ที่นี่แหละคือจุดที่หลายคนมองข้ามและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างในสังคม นึกภาพดูสิหญิงสาวคนหนึ่งที่มีสุขภาพแข็งแรงชีวิตครอบครัวอบอุ่นและอาชีพที่เธอรักอย่างการเป็นครูอนุบาล แต่แล้ววันหนึ่งผลตรวจสุขภาพประจำปีก็พลิกชีวิตเธอไปในทิศทางที่ไม่คาดฝัน เธอติดเชื้อ HIV นี่คือเรื่องราวของลิวหมิงวัย 36 ปี จากเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนที่ไม่เพียงแต่ทำให้เธอเองตกใจ แต่ยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอีกด้วย ชีวิตพลิกผันในชั่วพริบตา หมอครับนี่คงผิดพลาดแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ดิฉันแค่มาทำการตรวจสุขภาพตามปกติเท่านั้นเองนะ นั่นคือคำถามแรกที่หลุดออกมาจากปากของลิวหมิง เมื่อเธอได้รับผลตรวจที่บอกว่าเธอติดเชื้อ HIV ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอสุขภาพดีเลิศชีวิตแต่งงานมั่นคงและเต็มไปด้วยความสุข แต่เช้าวันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันแพทย์ตรวจเพิ่มเติมและพบว่าสามีของเธอก็ติดเชื้อเช่นกัน และหลังจากที่ถูกขอให้พูดคุยอย่างตรงไปตรงมาเขาก็สารภาพว่าเคยมีความผิดพลาดเพียงชั่วครั้ง ขณะไปทำงานต่างจังหวัดความประมาทชั่วขณะนั้นนำมาซึ่ง ผลลัพธ์ที่เจ็บปวดสำหรับทั้งครอบครัว โปรดเข้าใจไว้ว่าเชื้อ HIV มักจะซ่อนตัวอยู่ในร่างกายอย่างเงียบเชียบ โดยไม่แสดงอาการภายนอกใดๆ เลยแม้ผลตรวจจะบอกว่าภูมิคุ้มกันของลิวหมิงยังแข็งแรงและโรคอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่แพทย์เตือนว่า HIV สามารถแฝงตัวได้หลายปี โดยไม่ให้สัญญาณทำให้ผู้ติดเชื้อไม่รู้ตัวและมักละเลยการตรวจสุขภาพ เมื่อย้อนกลับไปลิวหมิงจำได้ว่าเธอเคยมีไข้เล็กน้อยเหงื่อออกตอนกลางคืนและน้ำหนักลดโดยไม่ทราบเหตุ แต่เธอมองข้ามไปเพราะคิดว่าเป็นแค่ความเครียดจากการทำงาน ทั้งที่อาการเหล่านี้คือสัญญาณเตือนเบื้องต้นจากร่างกายที่บอกว่าเชื้อ ไวรัสกำลังดำเนินการอยู่ สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับ HIV ให้ฉันอธิบายเพิ่มเติมสักหน่อยนะ HIV ย่อมาจาก Human Immunodeficiency Virus ซึ่งเป็นไวรัสที่โจมตีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ร่างกายอ่อนแอต่อโรคต่างๆ แต่ในปัจจุบันมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อน เพราะมีวิธีการจัดการที่ดีแล้ว การรักษาและแสงสว่างแห่งความหวัง หลังจากผ่านช่วงสับสนลิวหมิงก็เริ่มรับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสที่เรียกว่า Antiretroviral Therapy หรือ ARV ตามคำแนะนำของแพทย์และเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นปริมาณไวรัสในเลือดของเธอก็ลดลงจนตรวจไม่พบแพทย์อธิบายเพิ่มเติมว่าแม้ HIV ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ในตอนนี้ แต่ถ้าผู้ป่วยรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติไม่ต่างจากโรคเรื้อรังอื่นๆ เช่นเบาหวาน หรือความดันโลหิตสูง และที่สำคัญคือไม่แพร่เชื้อให้ผู้อื่นอีกต่อไป ดังนั้น HIV ในยุคนี้จึงถือเป็นโรคที่จัดการได้ไม่ใช่คำพิพากษาแล้ว แต่ที่นี่แหละคือจุดที่อาจทำให้หลายคนคิดเห็นต่างกัน เราควรจะมองว่าการติดเชื้อ HIV เป็นความผิดของใครหรือไม่ เป็นแค่อุบัติเหตุจากการใช้ชีวิต หรือเป็นการลงโทษจากความประมาท และสำหรับสามีของลิวหมิงความผิดพลาด ครั้งเดียว นั้นควรได้รับการอภัยหรือไม่ บางคนอาจเห็นว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่คนอื่นอาจมองว่ามันสะท้อนปัญหาสังคมที่ใหญ่กว่านั้น เช่นความไม่ซื่อสัตย์ในชีวิตคู่ บทเรียนสำหรับทุกๆคน HIV ไม่สามารถแพร่ผ่านการสัมผัสทั่วไปเช่นการจับมือกอดหรือกินอาหารด้วยกัน หรือแม้แต่การถูกยุงกัด แต่ยังมีคนจำนวนมากที่เข้าใจผิดทำให้ผู้ติดเชื้อถูกตีตราและหลีกเลี่ยงการรักษาทั้งที่สิ่งสำคัญที่สุดคือการตรวจสุขภาพและดูแลตัวเองตั้งแต่วัยรุ่น เพราะการตรวจพบเร็วช่วยให้รักษาได้ผลดีขึ้น วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย เช่นใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง และใช้อย่างถูกวิธีรวมถึงการเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำ โดยเฉพาะก่อนแต่งงาน เพื่อปกป้องทั้งตัวเองและคนที่รักจากความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น โดยไม่คาดคิดลองนึกภาพดูนะ ถ้าทุกคู่รักทำแบบนี้อาจช่วยลดอัตราการแพร่เชื้อได้มากเลย แล้วคุณล่ะ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้ ความผิดพลาดของสามีควรได้รับโอกาสอภัยหรือไม่ หรือว่าคุณเห็นว่าสังคมควรลดการตีตราผู้ติดเชื้อ HIV มากกว่านี้ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะมาคุยกันเรื่องนี้ให้กระจ่างกัน